เอาชนะประมุขแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3คนได้ในกระบวนท่าเดียว
คิดจะหนีเหรอ อะไรกัน มาอีกแล้วเหรอ
ความอัปยศวันนี้ ข้าจะเอาคืนในวันข้างหน้า ข้ายังไม่อยากตาย รีบหนีไปเร็ว
โอ้ หนีรอดไปได้ เพราะว่าสามีของข้ายังไม่ตาย ข้าจะปล่อยให้เจ้ารอดชีวิตวันนี้ รีบนำทางไปยังแดนศักดิ์สิทธิ์เมฆายักษ์แข็ง
จริงๆแล้วท่านเป็นใคร
ถ้าเจ้าไม่อยากให้หยุนเช่อตาย เช่นนั้นเจ้าอย่าพูดให้มาก
ได้เลยได้เลย ตราบใดที่ท่านสามารถช่วยชีวิตพี่หยุนได้ ข้าจะให้ท่านทำทุกอย่าง เสี่ยวไปไป ไปวังเมฆายักษ์แข็งกันเถอะ
ครึ่งก้านธูปต่อมา
พี่มู่หลง รีบเปิดประตูเร็ว นี่
นั่นใครน่ะ กล้าดียังไงมาบุกรุกวังเมฆายักษ์แข็ง องค์หญิงเซี่ยเอ๋อ หลีกไป
อย่านะพี่สาวทุกท่าน
องค์หญิงเซี่ยเอ๋อ เกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมข้าไม่สามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของประมุขหยุน ประมุขหยุนอยู่ที่ไหน
พี่หยุน เขาตายแล้ว
อะไรนะ
เป็นไปไม่ได้
ประมุขเป็นคนดี เรื่องนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้
นี่น่าจะเป็นที่ตั้งของน้ำพุฤดูหนาวที่เย็นมาก สามีของข้าเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ สำหรับแผนของวันนี้ ข้าจะพึ่งพลังเย็นเฉียบเพื่อรักษาดวงวิญญาณของสามีข้าไว้ชั่วคราว จงเปิด พลังความเย็นรุนแรงมาก ไปกันต่อ สามี เจ้าต้องตื่นขึ้น หืม
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ